สวัสดีค่ะทุกคน ตอนเช้า เราจะพามาดู ป้าหลานนอน ยังไม่ตื่น หรือตื่นหรือยัง ดูกันจิ อ้าวตื่นแม่สวยแล้ว ตื่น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 
โอ้ย อุ้ยน้องวาย
ตื่นแม่
วาย ลุกแจ้งแล้ว
ตอนขึ้นน้อยง่ายเลยอะ
เอาก็ว่าพากันโฮมผ้า
เอามันอุ่นเนาะ โอ้โอ้ สวัสดีค่ะสวัสดีตอนอรุณสวัสดิ์โอ้ โอ้โอ้โอ้แกงอรุณสวัสดิ์แกงจางปางฝ่าเป็นสีทองเลยตอนนี้ไหมค่ะ
ลุกขึ้นมาเอิง
เช้านี้ก็ว่าพบกับยายสินคือเก่าโอ้ยเมื่อคืน
คนเดิม
อ๋อหลานข่อยหัวหยองวน
<laughs>
นอนอยู่ในซุ้ม โอ้โอ้ยแกงอีหลีตอนนี้แม่ล่ะ ซุ่มตาสามาเฮ็ดกับตาสวัสดิ์ ซุ่มน้องว่ายมานอนเลยน้องว่ายอยากน้องว่ายบ่มีหมู่เลยมานอนยายสิน
เฮ้ยปลาไปเบิง
ไปนอนไปนอนไป
ไปโอ้
เฮ็ดแล้วก็ต้องนอน
โอ้ยตโตโตโอ้ย
โอ้
เอาหมอนเอาหมูกเอานั่นนั่นล่ะเอาปูสาดแกงแล้ว โอ้ยสิมาเสื้อ
ผ้าก็ว่าห่มแหม
โถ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 
มันอุ่นดีเนาะ
อุ่นไหม หัวเปียกป่ะนี่
บ่เปียกใส่หมวกนอน
อ๋อ
บ่เปียกบ่เปียก
บ่เปียกตีเพราะว่าอัน
มันหนาดิ
นะอันเนี้ยนะ
ทั้งกับมีมุ้งอะนะ
โอ้ ต้อง
ทั้งกับมี
เอาไปไว้สมมุติไปนอนอันนั้นท่านน่ะ
โอ้ไปซุ่มน้องว่ายอีกที
เออ
โอ้
เอา
ถ้า
มา
สูง
สมน้องไว้อันถ้า
มา เดี๋ยวยายสินจะพาไปพ้อกับซุ่มน้องว่าย
โอ้ยคนเดิม
เออ
เอาเถอะกันเสร็จเอาเนี้ยเองเนาะ
เติบเอาเนาะเอาเนาะ โอ้นอน
อุ้ยหมด
หลับฝัน
เยี่ยมกินเขา
มาชมซุ่มนี่ค่ะซุ่มนี่คือซุ่มน้องว่าย
ยายชีบอกกินเขา
นี่จะของซุ่ม
โอ้เราเฮ็ดหมอกินข้าวไว้พร้อม
นี่มากินข้าวตอนเฮ็ดซุ่มแล้ว ได้
อันนี้ต้องนอนคนเดียวน้องว่าย่านผี
อันนี้น้องว่ายเปิดประตูไม่ประตูพร้อมของน้องว่าย
ยายสินอัน
ของน้องว่ายไม่ประตูพร้อม
เออ
ไปน้องว่ายเข้าไปดูมันมีเจ้าของบ่
ยายสินก็เลยเอา มันบิดน้องไหว้บ่นี่
วิดวิดวิด จ้าลูกก็ยังวิดเลย
ยายสินบ่บิดขาหมดนี่ แต่ก็บิดอยู่ดอกมันนั่งเงิน น้องว่ายบ่มาเมื่อคืนนี่ เจ้าของซุ่มบ่ได้มา
น่าเห็นแล้ว
เจ้าของสุ่มบ่มาเพราะว่า
ของซุ่มบ่มา
ย่านผี
เจ้าของซุ่มมันนอนเฮียน ยายเพิ่นบ่อยู่ว่าซั่น ปีใหม่หน้าเฮาก็มาเฮามีบุญเฮาก็สิฮอดเนาะถ้าบ่ฮอดเฮาก็สิบ่เห็นกัน <laughs> ปีนี้ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะเฮ็ดคลิปไว้เป็นที่ระลึกนะเอ้ายับเข้าไปเบิ่งน้องว่ายใกล้ๆเบิ่งดู
พัน
คัน
รีสอร์ทคันค่ายเอา
คันค่ายรีสอร์ท
คันค่ายรีสอร์ทคันบ่คันค่ายเขาก็บ่เอิ้น <laughs> รีสอร์ทคันค่าย
คันบ่อีหล่ะ
เอาขั้นอยู่จ้า
คันค่ายรีสอร์ท
เมื่อคืนนอนดิ้น
ค่ายอีหลี
สงสัยค่ายวะน้องว่าย
<laughs>
น้องว่ายเห็นแล้วน้องว่ายก็อยากมานอนเนาะยายสินเกิดมาเป็นหมู่หลาน
ปลาเฮากินมาม่าดีกว่าตอนเช้า
เขามาชม ส้มบ่ พุ่นอีกอะ
ไปให้น้องว่ายไปกิน
ถอยดักถอยดัก
พุ่นตื่นเช้ามาเป็นจั่งใดพุ่นย่างเลาะเบิ่งดู อันนั้นเขามาเข้าดาวแล้วเขาก็เมียบ้าน
ซุ่ม ซุ่มนี่บ่น่านอนได้นะ
ซุ่มนี่เฉพาะชมส่องดาว
เพีย หมอกลงจะว่าเปียกเนาะข้างล่าง
เอาไว้ส่องดาว
เนี่ย ซุ่มนี่ดูดาวเสร็จแล้วก็กลับบ้านไปนอนเฮียน
สามสุ่ม
เออ
ซุ่มนี่งามมีริบบิ้นพร้อม
สวยงาม
เออ
มีแก่กันดอกไม้พร้อม
นี่ ซุ่มนี่เขาอันโรแมนติกเขามีสองคน
เขามีครู มีริบบิ้นพร้อมแต่ว่าเป็นริบบิ้นธรรมชาติ
อืม
<laughs> เฮ็ดด้วยใบกล้วย แต่ว่าเป็นจังไดก็นอนซุ่มนี่คือสิหนาวสักงักสักงักเนาะ <laughs> ซุ่ม
ซุ่มนี่เอาไว้ส้มดาว
นี่เฉพาะ ส่องดาวอย่างเดียวเข้าดาวอย่างเดียว ซุ่มนี่ ขนาดเนี่ยสักงักเลยเนี่ย
อืม
สักงักสักงักเลยล่ะลมหนาวแห้งมัน
ทั้งเปียก
ลมหนาว ที่เทียบที่ดาหน่อยผู้เดียวนี่
สาวหน่อย
กล้ามาผจญภัย
ผจญภัย บ่เคยจักเที่ย
บ่เคยอยากเสียอยากมาหลายอย่างนี้แต่เพิ่นว่าเข้าดาวว่าซั่น
เออ อืม บ่เคยจักเที่ย
ได้อยากมาเข้าดาว
เย่เลยจัดให้เลย
มานี่ พี่ยิดก็เลยพามาเข้าดาว <laughs> ทั้งแม่ทั้งลูกเขา
อืม
ที่แรกลูกสิมาผู้เดียว พ่อกับแม่ก็อยากมาเข้าดาวคือกันหลายปีแล้วแต่บ่เห็น
อืม พ่อแม่ลูก
พ่อแม่ลูกมานำกันเลย
เหลืออ้ายอ้ายเฝ้าเรือน
เอารถที่สมลงลุยใน อันไฮนาของอันต้นเฟี้ยงเลยนี่
โอ้โยนมาเป็นแล้ว
เอ้ย พ่อแม่เอ้ย
พ่อแม่เอ้ย
ไปเฮากลับเข้า
ว้าว
ไปกินมาม่าตีเฮาหิวข้าว
บ้าน ถ้าขึ้นพากันกินด้าน ในดอก
เมื่อคืนกิน เป็นผีเป่า
ขึ้นกินในดอก
เป็นผีเป่า พุ่นล่ะ รีสอร์ทอันนั้นนั่นพ่อกับแม่เขาอะ ทั้งรถไถ
เออไปเบิ่งไปเบิ่ง มีสองชั้น มีโดมอีก
คุณลาสตรี
มีรีสอร์ทสองชั้น
ไปอีหลาไปกินมาม่า
ไปเบิ่งรีสอร์ท
อย่าต้มไว้แล้ว
ไปเบิ่งรีสอร์ทพ่อกับแม่เด้อ
เบิ่งรีสอร์ทอัน
แล้วก็ไปเบิ่งไอ้รีส อร์ทเดินผู้อีกพร้อม รีสอร์ทลอยฟ้าของอัน
อันนี้นอนอันนั้นชั้นสองเนาะ
สั้นสอง
เนี่ยรีสอร์ทอันแม่เธอ
ไอ้ของพูด
ป้ารถอีแตกแม่
สวยบ่คือเฮียนเธอบ่
ป้าดสีแม่
นี่ว่าของกูแม่คืองามแท้
สวยมาก นี่ของคุณครู
เออของคู่เดียวแล้วฟาว
แล้วก็
ทั้งแดด
แล้วมาข้าวหนึ่ง
นี่
เราเลยไปอะไรสวด
นอนลอยฟ้าเลยเด้
มีไอ้
เนี่ย อันนี้ของคู่นี่เฮ็ดบ่ายสองหอนหลาย นี่ได้ซ้ำนี่แหละ
รีสอร์ทแบบใบตอง
เออรีสอร์ทใบตอง
เจ้าของใบตองนี่มาชมดิ
เจ้าของใบตองอัน บ่ได้มาไปอัน สวดขามปี
ไปสวดขามปีเสเอามาชมรีสอร์ทหลังนี้สวยมากเลยค่ะ
รีสอร์ท
สวยมากเลย
สวยมาก
บอกว่าจะบุ้งรีสอร์ทยังไงเราเดี๋ยว
มีเต้น เต้นกับเต้นฟรี
มีสอง
โอ๊ย
เต้นกับเต้นห้าง
ชั้น มีโดมพร้อม
โอ๊ย
นี่ดอก
อันนี้รีสอร์ทผัวกับเมียพอนังไหว้
เออ
เอาแบบบุรีร้อนมาโฮมสิ
แล้ว
ฮะ
บางคอนโดดูสวยมาก
คอนโด
มีม่วงสีชมพู
เอ
โอ้มองนอนห้องเมียเราเนาะ
อเธอ รีสอร์ทรีสอร์ท
รีสอร์ทลอยฟ้า
อืม
คุณนี่แหละชีวิตจิตใจเพิ่นเอาไว้นี่หมด
อืม รีสอร์ท
บัดนี้แล้วก็ขึ้นมานอนแล้วก็บ่มุมกองไฟ
เออ
บ่มุมขึ้น
คุณอาไปว่าผมพัดตังแคม
ไป
หุ่นมองตั้งแคมไม่ทั้งหุ่นเด้อไปเบิ่งแคมมัน ป้าใหม่ก็มามื้อนี้ มาตั้งแคมอยู่นี่นอนบ่หลับจักเที่ยแต่ว่ามีเสียงฝน
ป้าใหม่เขามารักษาความปลอดภัย
ปลอดภัยปลอดภัยที่อยู่ในเต็นท์
ถ้าความปลอดภัยแบบนี้บ่ไหวดอก เมียไปก็บ่หูเมียดอกมึง
เมียกับว่าหูเมียเด้อเขาโจมไปอีหลานั่นเด้ถ้วยไหมถ้วย
เนี่ย
นั่นน่ะ อยู่ข้างๆหมอน่ะ
กูหลบมาในหมอนึงเราไม่อืด บ่เบิดได้สองคนหมด
ชมสวน
โอ้ ยกี่เราเต็มเลย
ยายสิพามาชมกองไฟบัด เลาะน้ำ
จากไสจะไปตั้งมาหันนี่ก็ตั้ง